ก็ขอสวัสดีท่านด้วยครับ ก็อยู่ผม Thanight คนเดิมครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน map A Universal Time คลิปนี้ก็มาสอนทำ Golden Experience Requiem ครับผม ก็ใครอยากรู้วิธีทำก็ไปดูกันเลยครับผม ก็ขั้นตอนแรกครับ เราต้องมี Golden Experience แบบปกติก่อนนะครับ ก็คือมันสุ่มได้จากธนูนะครับ ก็แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องไป หาธนู Requiem จากกล่องครับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนะ กล่องก็จะหาได้จากบริเวณตัวเมืองครับผม มันก็จะชอบอยู่ตามซอกตามหลืบของเมืองครับผม แล้วพอคุณเจอกล่องก็ไม่ใช่ว่าคุณจะสุ่มได้ทันทีนะ ก็มันจะมีโอกาสได้นะธนู Requiem อ่ะ ก็จะสุ่มได้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่โชคของคุณด้วยครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ธนู Requiem กับธนู Stand ปกติมันแตกต่างกันมากครับ ก็ธนู Requiem จะมีแค่หัวครับ ส่วนหัวแล้วก็กิ่งหน่อยนึง ส่วนธนูปกติก็จะเป็นธนูยาวๆอย่างนี้เลยครับผม มางั้นมาขั้นตอนต่อไปหลังจากที่คุณได้ ธนู Requiem แล้วนะ ก็ให้คุณถือธนู Requiem แล้วก็ กดคลิกซ้ายใส่ตัวครับผม พอมันได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์นี้ครับ เอฟเฟกต์แสงนี้เลย แล้วทีนี้ ให้คุณเรียก Stand มาครับ คือคุณเห็นว่ามันยังเป็น Golden Experience แบบธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับ ให้คุณกด ปุ่ม J ครับผม แล้วทีนี้ Stand Golden Experience มันจะเอาธนู Requiem มาปักตัวมันเองครับผม แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้ตัวมันเองกลายเป็น Golden Experience Requiem ครับผม นี่อย่างเท่เลย ก็ช่วงต่อไปนี้ก็เป็นช่วงรีวิวครับผมว่ามี skill อะไรมั่งก็ อย่างแรกเลยครับ ก็เป็นต่อยปกติครับผม คี damage ก็กลางๆครับผม ส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill E ครับเป็น skill ปล่อยรัวครับผมปล่อยรัวๆส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill T ครับผม เป็น skill ที่ไว้ heal ตัวเองครับผม ส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill R skill R ที่จะต่อยหนักครับผม ส่วน skill ต่อมาครับเป็น skill Y ครับผม skill นี้เอาไว้ heal เพื่อนและศัตรูครับผม ส่วน skill ต่อมาก็จะเป็น skill G ครับผม skill นี้ Stand เราจะเขวี้ยงหินไปครับผม และพอโดนศัตรูครับ หินก็จะเปลี่ยนเป็นแมงป่องครับคอยไล่ตีศัตรูครับผม ส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill V ครับผม เป็น skill ที่ไว้ตรวจจับศัตรูครับผม ไม่ว่าศัตรูจะล่องหนหรืออะไรทั้งสิ้นครับ ก็จะมองเห็นหมดเลย ส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill F ครับผม เป็น skill ที่ไว้เสกต้นไม้มาครับผม เหมือนไว้จุกหนีแหละวันนี้โอเคครับกับ Golden Experience Requiem ครับ ก็มีเท่านี้ครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ก็สวัสดีครับ